ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ บริษัท 2020 Entertainment จำกัด
หมดเวลาแล้ว ฉันรู้ฉันเข้าใจ ไม่มีเธอแล้ว ฉันอาจจะต้อง
สวัสดีค่ะ รายการตีสิบในคืนนี้รู้สึกว่าเศร้าๆเหงาๆพิกลยังไงไม่รู้นะคะ แต่ว่าจะเป็นด้วยสาเหตุอะไรไปพบกับสามพิธีกรทางด้านโน้นเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับคุณนุชปรินดาบุญวงศ์จริง ๆ แล้วมันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ นะฮะบรรยากาศวันนี้ดูเหงาเหงาหงอยๆ แม้ว่าจะมีคนดูเต็มห้องส่ง 300-400 คนเหมือนเดิมก็ตามนะฮะ
ก็ตามทีครับ
นะเมื่อ
ไม่ต้องเหงาไม่ต้องหงอยแล้วค่ะว่างๆจะทำขนมมาฝาก
เหงาเหงาเล็กๆเออนี่ตกลงเป็นเรื่องจริงแล้วใช่ไหมครับที่คุณโบจะ อ่ะ
เดี๋ยวผู้ชมจะงงกันไปใหญ่ขออนุญาต
ครับ
เฉลยเลยก็แล้วกันนะฮะ
เฉลยเลย
ค่ะ
สาเหตุที่พวกเราหงอยเหงากันก็เป็นเพราะว่าคุณโบ คุณปุ้ยพูดเองก็แล้วกัน
ก็คือว่าคุณโบจะ
แหมต่อหน้าคุณผู้ชมทำเป็นพูดไม่ออกเมื่อกี้อยู่ในห้องแต่งตัวนี่แหม
มันจุกอยู่ที่หอคอยเนี่ยครับ
ตบมือดีใจกันใหญ่เลยนะคะ
คอหอย
อ๋อครับ หอหอยฮะ
โบขออนุญาตเป็นคนพูดเองก็แล้วกันค่ะ
เชิญเลยครับครับ
พูดยากเหมือนกัน
จบไหม
จุกเหมือนกันใช่ไหมฮะ
จบไว้นะคะคุณผู้ชมที่รักคะคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่เป็นกำลังใจให้โบมาโดยตลอดวันนี้โบมาลาค่ะ
โอ้โหดูแล้วผมขนลุกเลยฮะ
โอ้คนลุกแถมน้ำ
ครับ เกลียวเลยครับ
ท่านผู้ชม
ตาด้วย
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณโบมาลาจริงๆนะครับเพราะว่าคุณโบมีภารกิจสำคัญเพราะว่าเพิ่งจะแต่งงานไปอย่างที่เราทราบไป
ค่ะ
ใช่ครับ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ค่ะ
ครับ
นะครับจะขอลาไปเป็นแม่บ้านอย่างเต็มตัวเพราะมีครอบครัวแล้วอย่างที่
ค่ะ
ใช่
ว่าเนี่ยนะครับ
ก็ไม่ใช่เท่านั้นด้วยนะคะก็ต้องขอลาไปทำธุรกิจครอบครัวด้วยนะคะก็คงจะต้องไปทำงานอย่างเต็มตัวตรงนั้น
อืม
ตรงนี้แหละครับคือสิ่งที่ทำให้พวกเราพูดกันไม่ค่อยออกนะฮะ
ครับ ครับ
แต่คงไม่ไปไหนไกลหรอกค่ะจะกลับมาวนเวียนอยู่บ่อยๆจะกลับมาแวบๆในรายการเรื่อยๆมา
อยู่ตรงนี้
ครับครับ
กวนเรื่อย
นะฮะ
ว่างๆก็ทำเบเกอรี่มาให้ทานหน่อยนะฮะ
ๆค่ะได้
ครับ
จะอะไรก็แล้วแต่
เลย
ครับ
นะครับก็ติดตามผลงานของคุณโบต่อไปแม้ว่าท่าน
ค่ะ
ฮะ
อาจจะยังไม่ได้เห็นจากรายการตีสิบนับตั้งแต่อาทิตย์หน้าเป็นต้นไปก็ตามนะครับแต่
ครับ
ค่ะ
คุณโบก็ยังคงเป็นบุคคลในดวงใจของพวกเราทุกคน
ใช่มีคนรักคนชอบเยอะนะครับ
ค่ะ
นะฮะ
ครับผม
ค่ะถึง
เดี๋ยว นิดหนึ่ง
ครับครับ
ค่ะ
นะครับไม่ได้อยู่ในบทไม่ได้อยู่ในสคริปต์นะฮะ
ครับครับ
ผมว่าพวกเรา 300-400 คนตรงนี้ถ้าปรบมือพร้อมๆกันให้กับผลงานของคุณโบในช่วง2 ปีกว่าที่ผ่านมาคงจะทำได้แน่นอนครับ
ยอดเยี่ยมมากนะครับ
ผมว่าพวกเรา ปรบมือจากความรู้สึกจากส่วนลึกของพวกเราทุกคนนะครับคุณโบแม้ว่าจะไปแต่ต้องกลับมาเยี่ยม
ครับ
กลับมาเยี่ยมแน่นอนค่ะไม่ได้อยู่ในบทเหมือนกัน
ได้อยู่
ไม่ได้อยู่
ขอยืมกระดาษนะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
มีกระดาษกับมีทิชชู่บ้างกับมีทิชชู่นะครับเอาละครับถ้าอย่างนั้นก็
หมายความว่าอย่างนี้อาทิตย์หน้าเราก็ต้องมีพิธีกรสาวคนใหม่แล้วสิฮะเนี่ย
นั่นเลยสิฮะ
จะเป็นใครครับบอกท่านผู้ชมไปเลยดีกว่า
ประกาศเลยไหมฮะประกาศเลยไหม
ฮะประกาศไปเลยครับตามตรงเลยครับบอกไปตามตรงเลยฮะ
เอาตามความเป็นจริงเลยครับยังไม่มีครับตอนนี้
ครับ อ้าวเหรอครับ
ยังไม่มีฮะ
ยังนะครับยัง
แต่ยังไงนะคะโบก็ต้องถือโอกาสมอบตำแหน่งนี้นะคะให้กับพิธีกรคนใหม่ค่ะ
ครับ
ครับ
ถึงแม้โบจะไม่อยู่ตรงนี้นะคะแต่ยังไงก็ตามตีสิบก็ยังก้าวต่อไปไม่มีวันหยุดใช่ไหมคะ
ครับ
แน่นอนครับ
แล้ววันนี้เป็น
แน่นอนครับ
ถูกต้องครับ
อะไรคะคุณปุ้ย
วันนี้ครับ
เข้าสู่เนื้องานเลยเข้าสู่
เข้าสู่เนื้อ
ขอเปลี่ยน
เนื้องาน
งานเลยค่ะ
บรรยากาศหน่อยนะฮะโอ้ปรับตัวไม่ทัน
ยังต้องทำงานอยู่1 วัน
ทำงานอยู่
เลยครับ
ยังต้องทำงาน
ก็วันนี้ครับกลับมาแล้วกับช่วงปุ้ยสัญจรนะครับวันนี้ก็
ไปทำอะไรครับ
ไปเล่นเกมทายใจคู่รักกันอีก
ค่ะ
โอ้โหเหมาะเลยเหมาะเลย
แล้ว ที่เคยทำไปครั้งหนึ่ง
คนนี้ต้องดูเป็นตัวอย่าง
ยังไงคะ
เหมาะกับบรรยากาศตอนฮะใช่
ใช่ไหมฮะเพราะว่าเพิ่งแต่งงานมีครอบครัว
เพิ่งแต่งงาน ใช่
ลองดูซิว่าในอนาคตจะตอบคำถามพวกนี้ได้หรือไม่
ใช่
ต้องหัดหายใจ
ต้องหัดทายใจกันแล้วกัน
ทายใจกันเองนะครับคู่รักก็
ค่ะ
ลองเล่นไปด้วยกันนะครับคุณโบ
ครับ
ค่ะ
ก็ต้องเล่นไปด้วยนะฮะ
ลอง
ดี
ลองดู
ดู
ค่ะ
ซิว่าตัวเองจะตอบคำถามแบบนี้ได้หรือไม่
นะครับลองไปดูกันครับผู้ชายชื่อคุณปั้นนะครับน้องผู้หญิงชื่อน้องส้มนะครับเราจะลองมาถามคู่นี้นะครับคบกันมานานยังครับ
ค่ะ
นาน
นานแล้วนะครับประมาณ80กว่าปีได้นะ ทราบหรือเปล่าว่า น้องเขาเนี่ยเกิดวันอะไร วันนะครับไม่ใช่วันที่ ตอบมาแล้วนะครับน้องครับน้องเกิดวันอะไร
วันพุธค่ะ
วันพุธ ดูหน้าน้องนะ
พลาดไปวันเดียว
หน้าตาไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ทราบไหมครับว่า
นิดเดียว
แฟนของเราเนี่ย เอวเนี่ยรอบเอวเนี่ยกี่นิ้ว
โอ้ยาก
มีอยู่ระหว่างนะฮะอยู่ระหว่างคือไม่แน่ใจนะฮะโอเคตอบมาแล้ว รอบเอวน้องเท่าไหร่ครับตอนนี้
28
28 นิ้วถูกต้องนะครับถ้าเป็นนักร้องคนโปรด ของน้องเฟิร์น
เอาเป็นชื่อวงได้ไหมครับ
ชื่อวงก็ได้ครับชื่อวงก็ได้นักร้องคนโปรดของน้องเฟิร์นคือ
บางแก้ว
บางแก้ว ตอบมาแล้วว่า D2B ครับไม่ชอบเลยทายคือว่า
เอาตอนนี้ไหมครับ
ดาราชายเขาชอบใครเอาตอนนี้เลยตอนนี้เลย
เอาตอนนี้
เป็นทั้งดาราเป็นทั้งศิลปินด้วยชอบใครครับ
บีม
บีม
เอาตอนนี้นะ
ใช่ไหม ทำไมเขาไม่ชอบเลยก็ไปจับอะไร
ก็ตอนนี้ล่าสุดอ่ะ
ไม่เอาเขาชอบพี่บีมเยอะ
อโศกลาดพร้าวเลยนะ
ฮะ
หนังเรื่องล่าสุดที่ไปดูด้วยกัน
หนังไทยไง
จำไม่ได้จำได้เรื่องนี้
เขาบอกว่าหนังไทย ยังจะเถียงอีก
เรื่องอะไรวะ
หนังไทยหนังไทย
ไม่รู้ว่าตอบแล้ว
เรื่องอะไรเรื่องอะไรตอบแล้วนะครับว่า เรื่องนี้จริงๆแล้วจะให้ทำรายงานเรื่องอะไรครับ
The Eye คนเห็นผีค่ะ
The Eye นะครับคนเห็นผีนะครับถูกต้องสีอะไรครับที่ แฟนเราโปรดมากที่สุด ตอบมาแล้วนะครับสีนี้ มั่นใจไหมฮะ
ค่อนข้าง
ค่อนข้างนะครับสีอะไรครับชอบที่สุด
สีฟ้าค่ะ
สีฟ้า
แล้วไหนว่าบอกว่าชอบน้ำตาลไง
เขาเคยบอกไหมครับว่า เราเป็นแฟนครับ มีการขายของมีสปอนเซอร์นะฮะสปอนเซอร์ขอแทรก เราเคยมีเรื่องที่ต้องเสียใจเพราะเขาไหมฮะ ร้องไห้เคยไหมฮะ เคยนะครับเรื่องอะไรครับ เสียใจเรื่องอะไรครับ
มาช้าแล้วก็ผิดนัด
มาช้าแล้วก็ผิดนัดนะครับโอ้โห โชคดีมากนะ เขา วันเกิดปีที่แล้วภรรยาซื้ออะไรให้ ตอบมาแล้วนะครับ วันเกิดปีที่แล้วซื้ออะไรให้ครับ
รองเท้าผ้าใบค่ะ
รองเท้าผ้าใบนะครับ โอ้ ผมไม่ได้เอามาแนบโทรศัพท์นะจริงๆแล้วตอบว่าโทรศัพท์
สองอย่างค่ะ
สองอย่างนะครับอ๋องั้นถือว่าถูกแล้วกันนะครับ แต่งงานอยู่ด้วยกันมากี่ปีแล้ว จำได้ไหมครับให้คุณแม่คิดคำตอบไว้นะครับคำตอบออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับคุณพ่อตอบมาแล้วนะครับคุณแม่จำได้ไหมครับว่าแต่งงานกันมากี่ปีแล้วครับ
18 ปี
18 ปีนะครับแต่งตั้งแต่ปีไหนฮะ
ตั้งแต่ปี 27
27นะครับคุณพ่อ คุณพ่อครับได้คุณแม่ดูหน่อย คุณพ่อว่าแต่งตั้งแต่ปี 29 นะครับอุตส่าห์ไปลบกับ 45 ได้ 16 ปีแต่คุณจริงๆแล้วเป็น 18 ปีใช่ไหมครับ วันเกิดของพี่ผู้ชายเนี่ยพี่ซื้อของขวัญให้ไหมฮะ ซื้อนะครับ เอาเป็นชิ้นแรกที่ซื้อให้ตอนวันเกิดดีกว่า บอกใบ้อะไรนิดๆไหมฮะใบ้ไหมฮะ
ไม่ต้องเลย
ไม่ต้องเลยมั่นใจ ทางนี้มั่นใจฮะแต่ทางโน้นนี่แบบ
อยู่ 18 ปีซื้อครั้งเดียว
อ๋อครั้งเดียวด้วยนะพี่
ครั้งเดียวด้วย
ครั้งเดียวด้วยอ่ะ ครั้งเดียวเลยพี่บอกซื้อบ่อยๆเปลือง ครั้งเดียวที่ซื้อให้เนี่ยอะไรเอ่ย
มีแต่ลูกสาวซื้อให้
มีแต่ลูกสาวซื้อให้
ครับ
ใช่ไหมพี่
เขาก็ซื้อให้นะ
โอเค
เขาก็ซื้อให้นะตัวเอง ตอบมาว่าอะไรครับ
ทอง 5 บาท
ทอง 5 บาทโอ้โห
เลทอ่ะ
ได้เหรอ
จำไม่ได้
ยังอยู่ไหมฮะ ยังอยู่ไหมครับ
อยู่ครับอยู่
อยู่ใช่ไหมครับใช่เส้นนี้ใส่ไหม
ใช่ครับ
เส้นนี้ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ เลท